เอาเปิดประตูเลยเว้ย
Quick, in here. Hold it right there, inmates.
เออเอาไงดีเอาไงดี งั้นเอาเออ taser ไหม งั้นเอา sprint rifle เนาะ ว้าว เอาล่ะ สวัสดีครับ ผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับ วันนี้เรากันในเกม Henry Stickmin EP สี่เลยครับผม แบบแบบนี้ว่ามันจะใช้นะเนาะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งั้นไปดูไปเล่นกันเลยครับผม มันคลิปก็เดิมตอนที่แล้วนะครับผม คลิปต่อไปเอาล่ะ episode four นะครับ Filling the Complex ไปกันเลย เอามาจับกูไว้
Ah, hello, Henry. Welcome
เออ
to the wall.
เออแบบ
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here.
อยู่ที่ในคุกนั่นแบบนี้ใช่เปล่า
And now we have the infamous Henry Stickmin.
สูงที่สุด ด้วยเนี่ยนะ
You're going to be here for a long time. Grigori, take him.
เอามาจับตัวไป อ่า
You wait here until cell found.
เอานั่นเอลลี่ งั้นเอายังไงเนาะ งั้นเอาเออ งั้น boost up
<laughs>
โอเคนะ จะเอา ไปทางนู้นเลยนะ
So at this point, he has only like ten health left, and he plays, the gates are open. <laughs> And I'm like, look at how much I care. I don't care.
เอออันนี้ว่าเออ command melody เนี่ยก็เกิดบูบี้ก็ สปรีนเออสปรีน ไหม
I ended up buffing up my guys and doing... Was that the convict? Uh, yeah, I think so. What are we supposed to do when someone tries to escape again? Uh, I think shoot him. Ah, yes, that sounds like a...
เออ แบบ เนาะ เออเอ๊ะไม่ ปะโถ เอา command ไหม นะ
I ended up buffing up my guys and doing...
เดี๋ยวคนแปลกหน้า เว้ย เอา นี่วะ แบบนี้ เปล่า
I ended up buffing up my guys and... Oh, come on.
<laughs>
Serious? That was totally you. What? Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't me.
สำเร็จ โอเค โอเค จะเอายังไงเนาะ
Hmm.
งั้นเอาเออ power jump ไหม เอาจะลงลิฟต์ยังไง เอากดปุ่ม กดปุ่มแบบนี้วะ อ่ะ เยี่ยมเลย
Boys,
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
on me.
เว้ย เอาลูกโป่ง เป่าเป่าเป่า เอาลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอาเอาเอา เอา เออเอายังไงดีเนาะเอายังไง เอา plunger boost ไหม เอา ติด โอ้เอาเฮเลียมเฮเลียมเนี่ยนะ อืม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 มันมันเป็นไปได้ได้อยู่ เยี่ยมเยี่ยม งั้นเอายังไงเนาะเอาชาดูเซอร์ไหม อ๋อ อุ้ย เป็นล่องหน เอาเป็นเงาเนี่ยนะ ติด โอ้ย เออ เอาใบไม้กันไหม เป็นหมาจิ้งจอกเนี่ยนะ เออฮะ เอายังไงเนาะ เอางั้นเอาเรือไหม อุ้ย มันโดนจับซะได้แล้วเยี่ยม ไอ้เยะ งั้นเอาดิงฮีไหม ดิงฮีในบ้านนี้จะใช้ได้เนาะ
Someone just leave? I think it was Smith. Oh, yeah. Probably off to see his family. Yeah.
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโย่อืม สำเร็จเลย yes แล้วแล้วเราจะเป็นได้ยังไงเนาะ อืม อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง งั้นเอาไปช่วยก่อน yes เนาะ
Thanks.
อืม ขอบคุณ
And I'm like, look at how much I care. I don't care. I ended up buffing up my guys doing like seventy damage.
เอ๊ะ
<laughs> That's funny.
เออ
Doo-doo-doo.
เออดูดูดูอะไรวะ
Doo-doo-doo.
เอาเต้นแบบนี้วะ
Oh yeah, last night.
<laughs> เอาเอาจะเต้นแบบนี้วะ งวนเลยเนอะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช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 ่ แบบนี้ว่า โดนจับ ใช่ปะ
Oh yeah, last night I kept.
<laughs> เอาจับได้แล้วโอเคโอเค
Hmm. If we can get you up there, you could get in and open this door.
เออ โอเค The Force ไหมเนาะ เอออันนี้ใช่ปะ อ้าวบีบคอ เกือบตาย เยี่ยม อ้าวเปิดประตูเลยเว้ย
Quick, in here.
Hold it right there, inmates.
เออเอาไงดีเอาไงดี งั้นเอาเออ taser ไหม งั้นเอา speed rifle เนาะ โว้ว
So, you say all inmates is out of cell. Yeah, some idiot must have opened up.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
เออ
Someone or... I thought you press.
เอาไงดี ทิ้งโอเค
I grip with that.
อ่ะ
There is convict here. Get down on ground.
yes อุ้ยทางนอกนั่นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ เอ้าเอลลี่มันโดนจับนะ
Back to your cell, inmate.
เอลลี่มันโดนจับจะช่วยได้ยังไง งั้นเออ make a face ไหม
What, you think that will upset me? Oh, very much.
โว้
Thanks, I guess. Now let's get out of here.
เอ๊ะ มันเออทางออกยังไงเนาะเออ ไปทางนี้ อืม อ่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยทางหน้าโอ้โหทางหน้ามีหน้าผาอยู่ จะช่วย
All right, yeah, we're good.
เออ
Uh,
มืดมืดมืด
where's your coffee?
เออมืด เอามืดไป งั้นเอายังไงมอเตอร์ไซค์ใช่ปะอุ้ย
Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in fifty years, and the day you show up, this happens.
อ้าวเอลเลียนจะไป ไหน
You are going to regret everything.
อุ้ยฟาดเต็ม <laughs> เอาเอาเอา เออเออ จะ โดนให้ช่วยเหลือมาเป๊ะเลยพอดีเลยเนาะเออโอเคโอเค เอาละเอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร เออแล้วเราจะเป็นยังไง ลองดูก่อน โอเค เล่นตายไหม
Is Grigori.
เอ๊ะ
Yeah, you know new one, Henry? He's dead. Yes.
เอ๊ะเอ๊ะ
Him with others. Okay.
แวะ งั้นรอก่อน
All right, let's go.
เอา มันไปแล้ว
Have a good time.
อืม เออ งั้น teleporter อีกครั้งหนึ่งใช่เปล่า เดี๋ยว
Oh no, brothers! My life for
ให้ตาย งั้น Sonic Pulse ไหม ดังเกิน งั้นคุกกี้ อุ้ย ยักไปยักเกิน เอา วัดปลอม อ้าว สรุปเกิน
Oh, hi. Uh,
เอา เออ งั้น laser plan ไหม ว้าว จะใช่เออ งั้น Grow Women ไหม
Yeah? Oh, Henry. Oh, how's it going? Uh-huh. Yeah. Oh. Uh-huh.
เออเดี๋ยว
Oh, I see. Huh. Yeah, I'm, uh, I'm flying right now, actually. Where, uh, where are you? Hmm, the wall.
ไม่เห็นมี อะไร
Yeah, I think I've heard of that place. Yeah, I'm, uh, I'm on a mission, but, uh, I should have some time to swing by.
หนึ่งชั่วโมงวะ
Hey, so, uh, I'm getting pretty close. Yeah, just, uh, try to get outside and I'll, I'll uh, you know.
อะเดะ ยองยองก่อนยองก่อน
Hey.
งั้นเอาแฟลตไหม
Where you going? What? Hey, so, uh, I see the wall. Oh, you're outside? Nice. I think I see you. Yeah, there's a guard in the way. I got this. Yeah, it'll, it'll be just like the old times.
โว้
Yeah.
วันนี้เอาเออสนิปไหม
Got him.
ให้
Wait.
เอา
Ooh.
ยิงผิดตัว งั้นเอาชาว ไหม
I got the perfect plan. This is the greatest plan.
เว้ยไอ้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 ยา เอางั้นเอาตัวเล็กๆแบบนี้ใส่เปล่า
And there you go.
เยี่ยม
Hey, I'm seeing a helipad up here. Could be a pretty good place to get picked up. Uh, once I get close, though, they'll, uh, they'll probably raise the alarm.
อื ม
Oh, yeah, they see me.
เอ้ยมา ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้ยังไง
I'm gonna get ready.
เอาไงเนาะเอาไงเอาไงไง ทางนี้เหรอ อ่ะเอ๊ะ ไม่ยุติธรรม เนี่ยเอาใช้นี่เปล่าเสียเนี่ย
Get him!
จะเอ้ย โอ้โหมาเป๊ะเลย
Hey.
ส่วนนะนะ แล้วเจอกัน เยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแบบนี้ใช่เปล่าเนาะเออ โอเคโอเค วันนี้จะใช้เป็นหมวกเปล่า
Yes, hello. Henry? Where are you? Oh, in the complex.
เอ๊ะ
Called the wall? Oh, yeah, yes, of course so. Well, uh, we'll be right there. Uh, sit tight. Uh, I- I'll let you know when we're close.
เออหนึ่งชั่วโมงอีกแล้วโอ้โห
Where, where exactly are you? Cafeteria? Hmm, okay, got the map here.
เออเออ
Uh, yes, there.
เอาไงวะเอาไงวะ
Right. How do you want to do this?
งั้นเอา undercover agent วะ
Hey, Henry! It's me! Yeah, I'm, I'm undercover. Yeah, I'm here to break you in. What?
อะเดะ ไม่ได้ฟัง งั้นเอาแบบนี้เปล่า อุ้ย มาสูดดมอะไรวะ อืมอืมอืม เอาเอาดริลพอตไหม เอ๊ะ
Ah, come on, Henry, we have to go.
นี่นี่นี่โอ้โหยิงยิงยิง
Get to the airship. Ah, you can use this.
ไปหาช่วยไปหาช่วย งั้นเอาเออแม่เหล็ก เออ หนังสติ๊ก เว้ยอุ้ย ให้ตาย งั้นเอา sit right มาช่วยมาแล้ว
That was a close one, Henry. But I'm not going to pull you up.
เกือบ ได้แล้ว
See, without you, I become the leader of the Toppat clan again. I just wanted to look you in the eyes as I took it all back.
เอ
Goodbye.
อ เอ้ย โอ้ my god ตกลงเลยโว้ โว้ ก็ให้สู่สุคติโดยเถิด วัว จะเอ่อ แบบนี้ถ้าเป็นล้มเหลวทำยังไง ลองดู pickpocket
I ended up buffing up my guys and doing like seventy damage.
เอา หนัก หนักแทบไหว งั้นเอาบอนส์ มา
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
เอา ไม่ใช่
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
อืม ฮะ
Hey, buddy.
อะไรไม่ใช่ แล้วจะเป็นยังไงเนาะ เอาสปริงไหม เอ๊ะ ลองช็อต เอ๊ะทำไมนานแท้โอ้โอ้ เอา โอ้ my god ไม่สะใจเลยจริงๆ เอาล่ะ ยูโดโทรไหม เอา งั้นเอา กราวิทอร์เนี่ยนะ ให้ตาย แบบ งั้นเอาไงเนาะ เอาอันนี้มา
Ow. Uh-oh.
โอ้ my god เออ งั้นเอาไหม อุ้ยตาย โดนพลาดเสียดายอยู่จริงๆ เออเออ งั้นเอาแมนี่เปล่า ไม่ใช่ งั้นเอาเออ บันจี้ไหม บันจี้จัมเนี่ยนะ เอ๊ะ ขาด แบบ เออ จะแบบได้ยังไง balance ดีกว่าเนาะ
Oh.
อุ๊ย ทอหัก เออเฮ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Earth Band Earth Band ไหมเนาะเออ นี่นะอ่ะเออ เวน งั้นเอา Bubble Shield ไหม เว้ย จะออกยังไงวะ แบบแบบไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งั้นเอา pass by
We'll regroup with uh, third floor. We'll help them clear out maximum security. What do you think? Duh, I like.
เอ้า
Get the guards!
ไอคนหน้าถั่วเอ้ย Blend it
Hold the elevator? Thanks. Can you believe this inmate outbreak?
เออฮะ
Huh?
Yes, it is pretty crazy. Oh, are you guys new here?
Oh yeah, we transferred from the eighth floor.
From the cafeteria? Nice try, inmates.
โอ้ my god โอเค โอเค งั้นเอาหน้าสุดไหมอะเดะไม่เอาเฮ้ย ลงก่อน
Just jump off the edge.
Wait, was that the plan? Man, we really should have coordinated that better. I mean, I was not prepared at all.
โถโอเค โอเค แบบนี้ เออ เอา เอาหัวเข่าไหม เอาหัวเข่า
You win.
<laughs>
Perfect.
เขาผิดตัว เออ เอา เจ็บเลย ไม่แฟร์ ไม่แฟร์ อะไรเยอะแยะขนาดนั้น เออ แบบ อันนี้ แล้ว กล่อง
Huh? Just a box.
โอ้ นานไหมเนี่ย โอเค จะทำได้ยังไง จรวดไหม เอาเอา อ่ะไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แฟร์เลยจริงๆเออ แบบแบบนี้ไม่ต้องห่วงหรอกนะ โอเคโอเค เอาละ ครบพอแล้วนะเอาละคำต่อไปก็คือ completing the mission นะครับผม แล้วก็เออ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ได้กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วคลิปเจอกันใหม่บายสวัสดีครับ